สิ่งหนึ่งที่สำคัญเวลาเริ่มรู้สึกว่ากำลังจะคิดอะไร คือการรู้ตัวว่าเราเริ่มคิดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว ในวันที่เรารู้ว่าความรู้สึกไม่ใช่ความจริง ทำให้เราแยกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่รู้สึกได้กึ่งหนึ่ง ในเมื่อลืมไม่ได้ แล้วจะจำกันต่อไปอย่างไรดี ความสัมพันธ์มันจบลงแล้ว ไม่ต้องไปคิดถึงเขาหรอก อย่าฟุ้งซ่านไปหาอะไรทำสิ จะอยู่เฉยๆทำไม หลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคเหล่านี้จากคนรอบตัว เป็นเรื่องยากที่จะต้องจัดการกับความคิดของตัวเอง โดยเฉพาะตอนที่ความสัมพันธ์กับใครคนนั้นเพิ่งจบลง ยิ่งห้ามไม่ให้คิด ยิ่งรู้สึกถึงมันมากขึ้น ยิ่งบอกให้ลืม ยิ่งหยิบทุกเหตุการณ์ขึ้นมาเล่าใหม่ ความทรงจำเป็นอะไรที่ตลกดี ยิ่งลบให้มันหายไป ภาพยิ่งชัด เหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อวาน เราไม่สามารถควบคุมตัวเองไม่ให้คิดได้หรอก ถ้ามีใครมาบอกว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องราวที่มันผ่านมาเลย นั่นหมายความว่าเราก็จะหยิบทุกๆเหตุการณ์ขึ้นมาฉายในใจอีกรอบ ระหว่างช่วงเวลาที่สับสนตัวเองว่าจะลืมหรือจะจำมันต่อไปอย่างไรดี สิ่งที่เราทำได้คือเยียวยาตัวเองให้รู้สึกดีขึ้น 1. ลองแยกตัวเองออกจากความรู้สึกก่อน สิ่งหนึ่งที่สำคัญเวลาเริ่มรู้สึกว่ากำลังจะคิดอะไร คือการรู้ตัวว่าเราเริ่มคิดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว ในวันที่เรารู้ว่าความรู้สึกไม่ใช่ความจริง ทำให้เราแยกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่รู้สึกได้กึ่งหนึ่ง ความรู้สึกไม่ได้หายไป แต่เรามีสติกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากกว่าเดิม ลองเขียนเรื่องที่ไม่ดีของเขาและเราออกมา จำเป็นที่จะต้องเขียนเฉพาะเรื่องที่ไม่ดี เพราะในเวลาแบบนี้จะทำให้เรานึกถึงแต่เรื่องที่เราทำดีต่อกัน จนทำให้ลืมความผิดพลาดต่างๆ แล้วอยากกลับไปหาเขา เขียนแล้วลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ใครควรเป็นคนรับผิดชอบ บ้างอาจเป็นเขา แต่ข้อไหนที่เป็นเราก็ควรรับมัน แต่ไม่ใช่ว่าพอเป็นเพราะเราแล้วกลับมาโทษตัวเองอีก เราต้องรู้ว่าทำไมมันถึงจบลง ไม่ว่าเพราะใครเพื่อที่จะได้เรียนรู้กับความผิดพลาดในครั้งนั้น แล้วเดินหน้าต่อไป เขียนออกมาเพื่อให้ความจริงนั้นแทนที่ความรู้สึก เพื่อที่จะได้ถามตัวเองต่อไปอีกว่า จะต้องรู้สึกกับความผิดพลาดเหล่านี้ไปอีกนานเท่าไหร่ แต่ถ้าที่เขียนออกมาเป็นเพราะเขา ก็ขอให้รับรู้ว่า แล้วมันจะเกิดขึ้นอีก ถ้าเราเดินย้อนกลับไป ถึงแม้ว่าในใจจะต้องการกลับไปเหลือเกิน อย่าคาดหวังในสิ่งที่เราไม่เคยได้รับ กับคนที่ไม่เคยให้สิ่งนั้นกับเราเลย เพราะสุดท้ายจะมีแต่เราคนเดียวที่ไม่ยอมจบวงจรแบบนั้นสักที 2. สิ่งที่คนอื่นบอกกับเราไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เรากำลังบอกตัวเอง เคยเจอไหม คนที่พอได้คุยกัน มักเล่าถึงความทุกข์ของตัวเองอยู่เสมอ แถมปิดท้ายบทสนทนาอยู่ตลอดว่า ทำไมชีวิตถึงได้แย่ขนาดนี้ เมื่อไหร่นะ จะมีความสุขกับเขาสักที แล้วเคยเป็นไหม ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เราบอกกับตัวเองว่า เช้าอีกแล้วเหรอ นี่ต้องออกไปทำสิ่งที่ไม่อยากทำอีกแล้วเหรอ คิดแล้วก็เศร้าใจ ทำไมต้องเป็นเรา ชีวิตมันห่วย ไม่มีความสุขเลย มุมมองต่อโลก ต่อตัวเอง ต่อคนรอบข้างของเราในตอนนี้ เป็นผลลัพธ์จากเรื่องที่เราเล่าให้ตัวเองฟังในทุกวินาที ก่อนที่จะบอกว่าชีวิตตัวเองแย่ พังยับเยิน ก่อนที่จะบอกตัวเองว่า เราไม่สามารถกลับไปเป็นตัวเองแบบที่เคยได้อีกต่อไป ก่อนที่จะบอกว่าเราไม่คู่ควรกับอะไร ลองถามตัวเองก่อนว่า ประโยคพวกนี้ ข้อความเหล่านี้ มีคำอื่นมาใช้อธิบายความรู้สึกได้มากกว่านี้ไหม หรือเราแค่หยิบยืมคำพูดที่เคยได้ยินมาเล่าให้ตัวเองฟัง ทั้งๆที่ความจริง อาจจะไม่ใช่แบบที่กำลังจะเล่าก็ได้ ชีวิต อาจจะไม่ได้พังยับ แต่มันกำลังอยู่ในช่วงที่อะไรหลายๆอย่าง ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ซึ่งเราก็กำลังใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อทำให้มันเข้าร่องเข้ารอย เราไม่สามารถกลับไปเป็นตัวเองในแบบที่เคยเป็นได้อีก หรือเรากำลังสับสนว่าจะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนี้ได้ไหม หรือเราแค่กำลังกลัวว่าคนใหม่ที่จะเป็นนั้นจะดีกว่าคนเดิมที่เคยเป็นหรือเปล่า เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ที่การเป็นเราทั้งชีวิต จะไม่เหมาะสมหรือคู่ควรกับอะไรเลย การที่ได้ค้นพบว่าอะไรสักอย่างหรือใครสักคนในวันนี้ไม่ได้เหมาะสมกัน ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่กำลังจะเจอข้างหน้า จะไม่ใช่สิ่งที่เราควรเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมัน พอใช้คำพูดจำกัดความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเอง ใช้คำที่มันหมายถึงสิ่งที่ไม่สามารถทำให้ตัวเองรู้สึกดีๆได้ มีแต่จะทำให้เรารู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าอีก สิ่งที่เราเล่าให้ตัวเองฟังนั้นสำคัญนะ สังเกตตัวเองว่าชีวิตที่เป็นอยู่ณเวลานี้ เกิดจากเรื่องราวอะไรที่คุณเล่าให้ตัวเองฟัง ในตัวเรามีเราอยู่ข้างในอีกหลายคน มีคนที่ขี้ท้อ ขี้เหนื่อย ขี้เกียจ แต่ก็ต้องมีคนที่คอยเพิ่มพลังให้อีกร่างอวตารของเรา คอยเข็น คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุน คอยบอกกับตัวเองว่า เราต้องทำได้ เราจะมีความสุขกว่าวันนี้ ไม่ต้องคอยเล่าเรื่องที่มาซ้ำเติมให้ตัวเองได้ฟังทุกวันหรอก หน้าที่นั้นน่ะ คนรอบข้างเขาพร้อมทำให้อยู่แล้ว 3. เปลี่ยนความคิด ให้เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า ความคิดไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับเราตลอดไป ถ้าเรารู้สึกว่า สิ่งที่คิดอยู่ไม่ได้เป็นประโยชน์ เป็นความคิดที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง กับเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว เปลี่ยนมันซะ เหมือนกับที่เวลาจะออกไปไหน แล้วหยิบเสื้อผ้ามาใส่ ถ้าตัวไหนไม่ชอบ เราก็แค่หยิบมันไปเก็บเข้าตู้ เราคงไม่ดันทุรังใส่เสื้อผ้าเห่ยๆ ออกไปไหนมาไหน แล้วทนรู้สึกไม่สบายตัวไปตลอดทั้งวัน แต่ทำไมถึงยอมที่จะให้ความคิดเหล่านั้นมีผลต่อตัวเรา แล้วใช้ชีวิตต่อไป เราเลิกคิดไม่ได้หรอก แต่เราเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ ถ้าเราอยากเดินออกจากความรู้สึกเหล่านั้นจริงๆ